พามาเก็บค่า pulser coil นะครับ ตามคู่มือแล้วเนี่ย เขาจะกำหนดว่า วัดไฟ ที่ออกมาวัดแรงเคลื่อนเป็น เอ ซี นะครับ จะต้องมี ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ขึ้นไปนะครับ อันนี้ในรถปกติ แล้วผมจะวัดให้ดูนะครับ สายที่ขึ้นมา ก็จะมีสองเส้นนี้นะครับ อ่า สองเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาติดเครื่องให้ดูนะครับ ส่วนมิเตอร์นะครับ ตั้งไปย่าน เอ ซี วี นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองติดเครื่องให้ดูนะครับ ตามคู่มือมาตรฐาน ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ขึ้นไปนะครับ อ่า ตัวนี้รถปกติวัดได้ สามโวลต์กว่านะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะวัดได้คือวัดเป็นค่าความ ต้านทานนะครับ ความต้านทาน ก็ คีบที่เดิมนะครับ เพียงแค่เราเปลี่ยนโหมดมาเป็นความต้านทานนะครับ ปรับมาที่สองร้อยนะครับ ตัวนี้ค่าความต้านทานของมันนะครับ รู้สึกว่าจะเท่าที่เก็บข้อมูลมาจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่เกินสองร้อยสี่สิบประมาณนี้นะครับ